อันนี้รองรับได้ โอ้ เยอะอยู่เนาะพี่น้อง
Subscribe.
กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวแมนไชก็มีข่าวทางฝั่งไทยที่จะมาเว้ามาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเนาะ ซึ่งว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ว่าหลายๆ คนให้ความสนใจหลายเกี่ยวกับการเปิดนำใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะ ซึ่งว่าเป็นรถไฟฟ้าระบบโมโนเรลที่ว่าคล้ายๆ คือกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ว่าเปิดใช้มาแล้วเนาะทุกคน ก็ถือว่าหลายๆ คนให้ความสนใจและก็ให้การรอท่าในการที่จะได้นำใช้เนาะ ซึ่งว่ามื้อวานนี้ก็ถือว่าได้เปิดนำใช้อย่างเป็นทางการ และก็ที่สำคัญก็ถือว่าใช้ฟรีเนาะ ตั้งแต่วันที่ 21 หรือว่าวันที่ 21 จนถึงวันที่ 17 ธันวาเนาะ ก็ถือว่าหลายๆ คนที่ว่าเดินทางอยู่ในกรุงเทพเนาะ อยู่ในเขตนนทบุรี ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าอยากทดลองใช้ หรือว่ามีความจำเป็นในการนำใช้เส้นทางนั้นตลอดเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ ที่ว่าหลายๆ คนจะสะดวกสบาย และก็ถือว่าได้ใช้ฟรีเกือบเดือนเลยเนาะ และมื้อนี้เนาะ บ่าวแมนไชก็มีภาพบรรยากาศของการเปิดนำใช้มื้อแรกให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เป็นบางส่วนจากคลิปของบ่าวคำจุนในมื้อนี้เนาะ มื้อวานนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้ไปรีวิวเนาะ มื้อนี้ก็เลยขออนุญาตคลิปของเพิ่นมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศของมื้อแรกในการเปิดนำใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะ มาเบิ่งกันเลยทุกคนเนาะ ป้า คนหลายขนาดทุกคน หลายขนาดเนาะ ต่อคิว <laughs> ปานอยู่อโศกเลย
โอ้โห เยอะมากเลย สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ พี่น้องเอ้ย 5 โมงครึ่งเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่ง
สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเนาะ
นี่เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจุนนั่งมาจากสถานีมีนบุรีเนาะพี่น้อง ก็เลยมาแวะถ่ายอยู่ตรงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเปิดวันแรกเนาะพี่น้อง คือการตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยพี่น้อง นี่ต่อแถวกันออกจากสถานีเนาะ โอ้โห สถานีนี้เป็นสถานีที่ เพิ่นมาใช้บริการกันเยอะมากพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเร่งด่วนเนาะกำลังเลิกงาน
โอ้คนหลายขนาดเนาะ
เจอบ่าวสูตรดีแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่าวศูนย์เนาะ <laughs>
ต้องต่อแถวกันออกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเนาะต่อไปถ้าว่าเพิ่นเปิดตรงโซนฝั่งโน้นเนาะ ก็สิง่ายกว่าเดิมเนาะพี่น้องก็บ่ต้องออกจากสถานีเนาะเราสามารถเดินทะลุไปยังโซนนี้ได้เลยเชื่อมต่อกับสายสีเขียวได้เลยเนาะ อันนี้เป็นเวลาเร่งด่วนช่วงเย็นเนาะถ้าว่าเวลาเร่งด่วนช่วงเช้านี่จะขนาดไหนพี่น้อง
เนาะ หลายทั้งสองฝั่งเลยเนาะเราเห็น
ฝั่งโน้น
ผู้โดยสารที่ว่ารอท่านี่
โอ้โหบางคนก็เพิ่งเคยเห็น เพิ่นมากันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวให้เบิ่งฟังนะแห้งหลายครับพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่คือบ่าวคำจุนถ่าย 5:30 เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นถ่าย5:30เนาะเป็นเวลา เลิกเวียกเลิกงานหรือว่าหลายๆคน เดินทางกลับบ้านเนาะ
ออกจากสถานีก็จะต่อแถวกันออกแบบนี้เลย
ว้าว คนหลายปานสถานี อโศกเลยเนาะ ปานอโศกหรือว่าสยามเลยเนาะ
แสดงว่าเพิ่นใช้บริการสายสีชมพูไปฝั่งมินบุรีนี่เยอะมากพี่น้อง
น่าสนใจน่าสนใจทุกคน
อันนั้นเคลื่อนตัวออกจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ มุ่งหน้าไปยังสถานีมินบุรี
แบบนี้ต้องไปลองละแบบนี้
โอ้โห คือขึ้นขบวนหนึ่งในบ่เบิด เฮาคิดว่า รถไฟฟ้าใต้ดินเยอะเนาะพี่น้องมาเบิ่งรถไฟฟ้า สายสีชมพูยิ่งเยอะกว่าเนาะพี่น้อง
น่าสนใจเนาะ <laughs> บ่อนนี้
แบบต่อแถวกันยาวมาก
บ่แม่นไซเริ่มเกิดความสงสัยว่าในจุดนี้เขาเจ้า เดินทางไปไสแล้วก็เป็นจุดหยังเนาะที่ว่าคนหลายขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวเราไปออกฝั่งนู้นเนาะ ข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปชมบรรยากาศฝั่ง
เนาะ
ตรงกันข้ามก่อน
เนาะ รถไฟฟ้าทุกๆสายเนาะเราสิเห็นความสะดวกสบายเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง
สิมีทั้งบันไดเลื่อน
มี จะเป็นเดินตรงไปจะเป็นชานชาลา 1 เนาะ ขึ้นขบวนมุ่งหน้าไปยังมีนบุรี ตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดแตกต่างจากสถานีอื่นเนาะ ตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดยกสะพานเดินข้ามถนนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสถานีนี้มันแปลกเนาะพี่น้อง มีถนนคั่นกลางเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่เพิ่นจะมีถนนกลางๆ สถานีรถไฟเลย ทางโน้นก็จะเป็นชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนาะ เป็นจุดตัดกับโมโนเรลสายสีน้ำเงิน เป็นสายสีชมพู
<laughs>
คือเพิ่นพยายามเฮ็ดให้รถไฟมันเชื่อมต่อกันทุกสายเนาะ เดี๋ยวเฮามาฝั่งนี้
ຄົນຫຼາຍເນາະ. ນີ້ເປັນທາງຍ່າງ ເປັນສະພານແບບສະດວກສະບາຍເລີຍເນາະ.
โอ้ เวลาลงนี่ก็ นี่เนาะพี่น้อง เป็นทางเดินแบบนี้ลงเนาะ ຄືເພິ່ນເຮັດແບບທາງເດີນ ເປັນແບບກວ້າງມາກພີ່ນ້ອງເນາະ ບັນໄດກວ້າງມາກ ເພາະວ່າເພິ່ນຄຳນວນມາແລ້ວວ່າສະຖານີນີ້ຜູ້ຄົນຕ້ອງມາໃຊ້ບໍລິການຫຼາຍ. ฝั่งนี้จะเป็นชานชาลาที่ขึ้นขบวนรถมุ่งหน้าไปยังมีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ ชานชาลาเนี่ย สำหรับชานชาลา 2 นี่คือมุ่งหน้าไปยังศูนย์ราชการนนทบุรีเนาะ
ຄົນຫຼາຍຂະໜາດ
ນີ້ຄືເພິ່ນລໍກັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຖ້າເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະລໍຄິວກັນແບບເປັນລະບຽບແບບນີ້.
ช่วงเวลาเร่งด่วน
ສວຍງາມ ໜ້າປະທັບໃຈ.
แสดงว่าเพิ่นมาใช้บริการเดินทางไปฝั่งมีนบุรีนี่เยอะมาก
ມີນບູລີແຄລາຍເນາະ ສຳລັບ
ດຽວໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງ
ລົດໄຟຟ້າສາຍສີຊົມພູນີ້.
ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດ.
นี่คือช่วงเวลาเร่งด่วน 5 โมงครึ่ง
ຖ້າເຮົາມາເຫັນຄົນຫຼາຍແບບນີ້ເນາະ ຖືວ່າທາງພາກລັດ ຫຼືວ່າການສ້າງສະຖານີແບບນີ້ ຫຼືວ່າລົດໄຟຟ້ານີ້ເນາະ ຖືວ່າ
ລົດไฟสาย
ຕົງເປົ້າໝາຍເນາະ ແນວນີ້.
กับการสร้างเนาะ สร้างมาแล้วก็แบบได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆ เลยเนาะ
ດັ່ງບ່າວຄຳຈຸນເວົ້າເນາະ ຖືວ່າໄດ້ຮັບຜົນປະໂຫຍດແບບເຕັມໆເລີຍເນາະ ປະຊາຊົນເນາະ ແບບນີ້.
ໄປອອກຝັ່ງໂນ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ດີ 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 ຖືວ່າເພິ່ນແກ້ບັນຫາຖືກຈຸດເນາະ ແກ້ບັນຫາການຈະລາຈອນ ແລ້ວກະສ້າງຄວາມສະດວກສະບາຍໃຫ້
ເຮົາຢູ່ຕົງຈຸດນີ້
ໃຫ້ປະຊາຊົນ.
ວັດພະສີມະຫາທາດ ຈຸດເຊື່ອມຕໍ່ກັບສາຍສີຂຽວນະຄັບ.
ນີ້ເນາະ.
ທາງນີ້ກໍຈະໄປມິນບຸລີ ເຊື່ອມຕໍ່ກັບສາຍສີສົ້ມ.
ໂອ້
ຫຼັກສີ່ກໍເຊື່ອມຕໍ່ກັບສາຍສີແດງເນາະ ຫຼັກສີ່. ຝັ່ງນີ້ກໍຈະໄປສູນລາຊະການນົນທະບູລີ ເຊື່ອມຕໍ່ກັບສາຍສີມ່ວງ. ໂອ້ ແບບເພິ່ນເຮັດລົດໄຟຟ້າເຊື່ອມຕໍ່ຄົບຈົບທຸກສາຍເລີຍເນາະ.
ຖືວ່າສາຍສີຊົມພູມັນເຊື່ອມຕໍ່ກັບລົດໄຟຟ້າຫຼາຍໆສາຍເລີຍເນາະ.
ໃຫ້ລົດໄຟຟ້ານີ້ເຊື່ອມຕໍ່ກັນທຸກສາຍ.
ຄັກໆໆ.
ຄືບັນຍາກາດລ່າສຸດ ຫຼັງຈາກທີ່ເປີດປະມານ 3 ຊົ່ວໂມງ ຕອນນີ້ໜ້າຈະຊົ່ວໂມງທີ 3 ປະມານເລີຍເນາະ ປະມານຊົ່ວໂມງທີ 3 ເນາະ. ເຮົາຄິດວ່າສາຍສີຊົມພູນີ້ອາດຊິມີຜູ້ໃຊ້ບໍລິການຫຼາຍສ່ຳກັນກັບລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນເນາະ. ເບິ່ງນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ຄືຊ່ວງນີ້ກໍຍັງເປັນຊ່ວງເປັນການໃຫ້ບໍລິການຟຣີຢູ່ເນາະ ເພິ່ນກໍອາດຊິຫັນມາໃຊ້ບໍລິການລົດໄຟຟ້າຫຼາຍກວ່າລົດເມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຫຼາຍເນາະ. ນີ້ຄືຄວາມສະດວກສະບາຍເນາະ ຂອງການພັດທະນາການລະບົບຂົນສົ່ງເນາະ ຢູ່ໃນກຸງເທບ.
ฝั่งนู้นก็เต็มขบวนเลย ດຽວຊູມໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເດີ เต็มขบวนเลย ทางนู้นจะมุ่งหน้าไปศูนย์ราชการนนทบุรีเนาะ จุดนี้จะเป็นจุดที่แบบรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งคู่ขนานกับรถยนต์เนาะพี่น้อง สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ก็คือเพิ่นจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่น้องในระยะทาง 34.5 กิโลเมตรเนาะรวมทั้งหมดก็มีอยู่ 30 สถานีเด้อ ตอนนี้เพิ่นยังใช้อยู่ 4 ตู้เนาะ 4 ตู้ 4 ขบวน อันนี้รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 17,000 กว่าคนต่อวันเนาะ ต่อไปก็เพิ่นก็สิต่อตู้ออกอีกเนาะพี่น้องในอนาคตเป็น 6 ตู้ เป็น 7 ตู้เนาะ อนาคตก็คือจะรองรับผู้โดยสารได้ 28,000 กว่าคนต่อชั่วโมงต่อทิศทางนะพี่น้อง นี่คือกำลังวิ่งเข้าชานชาลา ครับ
ເນາະ ມາແລ້ວ ວ້າວ ງາມເນາະ ຮູບຮ່າງທັນສະໄໝ.
เปิดวันแรกสถานีแตก น้องเอ้ย เบิ่งแน่
ໜ້າອິດສາ. <laughs> ໂອ້ຍ ຢາກໄປ <laughs> ຢາກຣີວິວຄືເຂົາທຸກຄົນ.
นี่เวลา 5 โมง
ຢາກໄປຣີວິວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງແບບຕົວຈິງເນາະ ຢາກໄປນັ່ງໃສ່. ວ້າ ຄົນຫຼາຍເນາະ ທັງຄົນມາແລ້ວກໍຄົນໄປເນາະ ຖືວ່າສູສີກັນເລີຍ.
อันนี้รองรับได้ โอ้โห เยอะอยู่เนาะพี่น้อง
ໂອ້
เพิ่นจะมาจอดอยู่ตรงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนี่นานพอสมควรเนาะพี่น้อง อันนี้จอดนานกว่าสถานีอื่นเนาะ เพราะว่าคนมาหลาย
ເພາະວ່າສະຖານີນີ້ມັນເປັນຈຸດເຊື່ອມຕໍ່ຫຼາຍໆລົດໄຟຟ້າເນາະ ທັງລົດໄຟຟ້າ ແລ້ວກະທັງເປັນເສັ້ນທາງເຊື່ອມຕໍ່ຂອງຫຼາຍໆຈຸດເນາະ ມີທັງສະຖານີລົດໄຟຟ້າສາຍສີຂຽວເນາະ ແລ້ວກະປ້າຍລົດເມຕ່າງໆເນາະ ຢູ່ໃນຈຸດນີ້. ສຳລັບສະຖານີນີ້ ບ່າວແມນໄຊກໍໄດ້ໄປເມື່ອ 2-3 ເດືອນກ່ອນເນາະ ໄປຕອນຊ່ວງບໍ່ທັນສຳເລັດເນາະ ຖືວ່າ
ຄວາມຮຽບຮ້ອຍໃນການ
ໃຫຍ່ເນາະ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່
ຄວາມພ້ອມໃນການທີ່ຈະวิ่งไปสถานีอื่นเนาะ สำหรับท่านผู้ชมจะไปมีนบุรีต้องมาขึ้นชานชาลา 1 เนาะพี่น้อง ชานชาลา 2 คือไปศูนย์ราชการนนทบุรี
ທຸກຄົນ เฮาสิให้เบิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับในคลิปที่ว่าบ่าวคำจุนถ่ายมาฝากเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นรีวิวได้ดีเลยเนาะ ถือว่าในการเปิดรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ ถือว่าจากที่เฮาเห็นนี่เนาะ ถือว่าผลตอบรับหรือว่าผู้ใช้บริการนี่ค่อนข้างหลายเนาะ และก็เฮ็ดให้การแก้ปัญหาจราจร และก็สร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนนี่ถือว่าตรงจุดเลยเนาะ บ่าวแมนไชเห็นในคลิปนี้เนาะ ถือว่าน่าชมเชยเนาะ น่าประทับใจเนาะ กับการสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชน และก็การสร้างพื้นฐานโครงล่างของระบบการขนส่ง การคมนาคมในเมืองเนาะ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ว่าแก้ตรงจุด และกะเป็นการสร้างความเจริญแบบไวเนาะ แบบนี้เนาะทุกคน เพราะว่าเมื่อมีรถไฟฟ้าหรือว่าระบบการขนส่งที่ดีเนาะ มันจะเฮ็ดให้พื้นที่นั้นเนาะ สร้างโอกาสหลายๆ อย่าง บ่ว่าสิเฮ็ดให้ที่ดินในเขตนั้นเนาะ อาจจะมีราคาที่ว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหรือสองสามเท่าตัวเลยเนาะ และก็เฮ็ดให้โอกาสด้านการค้าขาย หรือว่าโอกาสของการเป็นตัวเมือง และก็เฮ็ดให้โอกาสของการทำมาหากินของประชาชนเนาะ สามารถได้รับโอกาสดีขึ้นเนาะ และก็การลงทุนต่างๆ เนาะ เมื่อระบบการขนส่งที่ว่ามันดีเนาะ แบบนี้เนาะ เฮ็ดให้นักธุรกิจหรือว่าการลงทุนจากต่างชาติเนาะ แนมเห็นความสะดวกสบาย และก็แนมเห็นโอกาสเนาะ เฮ็ดให้การดึงดูดของการลงทุนจากต่างประเทศเนาะ อยากเข้ามาหลาย และก็สร้างพื้นที่นั้นเนาะ กลายเป็นพื้นที่ทำเลทอง เฮ็ดให้หลายๆ อย่างแหละทุกคนดีขึ้นเนาะ ให้ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับคนในเขตนั้นเนาะ และถือว่ามีการสร้างรถไฟฟ้าบ่อนใดก็ถือว่าเศรษฐกิจบ่อนนั้นค่อนข้างว่าจะดีขึ้นเนาะ ราคาที่ดินก็ขึ้นไปหลายเนาะ เฮาสิเห็นในหลายจุดของการสร้างรถไฟฟ้าภายในตัวเมืองเนาะ ในกรุงเทพ ถือว่าเฮ็ดให้มีตึก มีการค้าขายที่ว่ามาลงทุนหลายขึ้นเนาะ ถือว่าสุดยอดทุกคนสำหรับการเปิดรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะ สำหรับผู้ใดที่ เดินทางเนาะ ไปกรุงเทพกะถือว่าสะดวกสบายทุกคน บ่ต้องห่วงเลยเนาะ ในการเดินทาง ว่าจะอยากไปจุดใดเนาะ ถือว่าเฮาเบิ่งแค่ในแผนที่ที่ว่าเป็นสีเขียว สีฟ้า สายสีชมพูเนาะ บางคนกะเข้าไปใน Google Map กะถือว่ายังบ่ทันเข้าใจเนาะว่าเส้นสีฟ้าสีเหลืองนี่แม่นหยังเนาะ บางคนกะบ่เคยนำใช้รถไฟฟ้าเลยเนาะ กะสิบ่ฮู้ แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ว่าได้เข้าไปกรุงเทพ หรือว่าบ่ว่าสิเป็นทางคนลาว คนไทย หรือว่าผู้ใดเนาะ ต่างๆ ที่ว่าได้เข้าไปกรุงเทพกะสิมีความสะดวกสบายกันหลายขึ้นเนาะ ซึ่งว่ารถไฟฟ้าก็ค่อนข้างว่าครอบคลุมหลายๆ บ่อนแหละเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่ว่าบ่าวแมนไชเอามานำเสนอ ที่ว่าบ่าวแมนไชกะรอถ้าการเปิดรถไฟฟ้าสายนี้ กะถือว่ากะตั้งตาถ้าเบิ่งคือกันเนาะ เพราะว่าบ่าวแมนไชกะได้ไปเมื่อ 2-3 เดือนก่อนนี่แหละเนาะ ช่วงเข้าไปกรุงเทพหว่างก่อนนี่ พีทีก็พาบ่าวแมนไชได้เข้าไปเบิ่งเนาะ บ่อนจุดเชื่อมต่อในเขตสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแหละทุกคน ในเขตนั้นถือว่ายิ่งใหญ่อลังการเนาะ ในเขตนั้น ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้เห็นผลตอบรับที่ว่าค่อนข้างดี แล้วก็มีคนใช้หลายเนาะ ถือว่าน่าจะเกินความคาดหมายของหลายๆ คนที่เห็นเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวหนึ่งเนาะ ที่ว่าบ่าวแมนไชได้มานำเสนอเนาะ และบ่าวแมนไชก็มีแผนอยู่เนาะ ถ้ามีโอกาสเข้าไป บ่าวแมนไชก็สิไปรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมแบบเต็มๆ เลยเนาะ และมื้อนี้บ่าวแมนไชก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับการนำเสนอเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่เนาะ และตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจ และก็สบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติรับชมเนาะ บ๊ายบาย